เรียบร้อย รหัสมาเป็นที่เรียบร้อย รหัสไก่ตันโมจิตื่นตึงตึงรหัสไก่ตันโมจิตื่นทุก skill โอ้โหของจริงครับ เดี๋ยวพี่กดให้ดูเลยครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนคนไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่องบิสคนหล่อคนเดิมนะครับผมเนาะวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนนะครับสุ่มรหัสไก่ตันหนึ่งบาทเท่านั้นเออย้ำว่าหนึ่งบาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับหนึ่งบาทประเทศไทยเนี่ยนะครับ วี เอส ราคาหลักร้อยอันไหนจะคุ้มกว่ากันอันไหนจะตึงกว่ากันนะครับมีผลโมจิให้ลุ้นมีผลพระโมจิไม่มี <laughs> อะไรมีผลพระโมจิวะมีผลพระผลเสือผลอะไรที่เป็นผลตื่นอ่ะเขามีให้สุ่มด้วยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่กันหน่อยละกันนะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับใครที่หลงเข้ามาก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเอารายชื่อในคอมเมนต์เนี่ยนะครับเอาไปสุ่มแจก Robux ฟรีๆใน อี พี หน้านั่นเองนะครับไม่รู้ว่าเป็น อี พี ไหนนะต้องรอดูนะครับผมมาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมนะครับกติกาในคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับก่อนเริ่มคลิป เราต้องมาสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับนี่นะครับเออพี่ลืมบอกเลยนี่เห็นเสื้อพี่ใส่ปะเห็นเสื้อพี่ใส่ปะนี่ราชาเสื้อราชาผลตื่นเสื้อราชาผลตื่นเออนะครับผมใครอยากได้นะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับพี่ขายในราคาสามสิบเก้า Robux นะครับแล้วก็ สำหรับ Robux บางส่วนนะครับพี่ก็จะเอาแจกในกลุ่มด้วยนะครับเข้ากลุ่มพี่มาได้เลยตอนนี้มีสมาชิก หนึ่งพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมเข้ามากันด้วยแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอไปดูสูตรก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสูตรในชุมชน YouTube พี่ก็ขอสูตรผลโมจิไว้นะครับผมนี่เลยโอ้โห ได้ หนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออมาดูกันว่าจะมีคอมเมนต์อะไรกันบ้างคนกดไลค์ สามพัน เลยนะ คอมเมนต์เป็นร้อยอ่ะเกือบสองร้อยอ่ะดูดิอืม โคตรเยอะเลยดูดิ มาเราเลือกเอาดีกว่าว่าจะเอาคอมเมนต์ไหนดีเฮ้ยคอมเมนต์นี้น่าสนใจว่ะนี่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 เนี่ย เออน้องคนเนี้ยน้องโยตรงเนี้ยนะครับวิ่งรอบคาเฟ่สามรอบนะครับใช้ skill อะไรก็ได้พุ่งใส่คนสุ่มแล้วก็กดสุ่มได้เลยเขาบอกว่าได้ผลโมจิผลพิษบิ๊กมัมผลเสือโอ้ย มาเลยดีกว่าน้องมาเดี๋ยวพี่เริ่มเลยละกันนะครับอย่างแรกเขาบอกว่า วิ่งรอบคนสุ่มสามรอบใช่ปะมาหนึ่ง อ่าสอง สามโอเคเรียบร้อยจากนั้นก็ใช้ skill พี่ขอใช้เป็น skill ดาบคู่โอเด้งแล้วกัน เปิดฮาคิด้วยปึ๊บนี่ไงพุ่งใส่คนสุ่มด้วยโอเคนะครับจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยมามาดูซิว่าจะได้ผลโมจิไหมถ้าได้พี่ก็คือจะวางให้เลยนะครับเหมือนคลิปที่แล้วเนาะที่พี่วางให้เลยได้ผลมังกรอ่ะเห็นปะเออมากดได้เลยแล้วก็กดสุ่มผลปีศาจครับ สาม สอง หนึ่ง มา ฟึบโอ้โหได้ผลบาลีได้อยู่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 ถือว่าโอเคถือว่าสูตรโอเคใครมีสูตรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับสำหรับสูตรนะครับสุ่มผลปีศาจนั่นเองนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละกันโอ้โหมีแต่คนอยากได้เลยอ่ะมาแต่พี่จะแจกให้เลยนะครับนี่โอเค นี่วางให้เรียบร้อยวางใส่มือเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับทีนี้ มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับวันนี้พี่ก็ยกตัวอย่างมาสองเว็บแล้วกันนะครับเว็บแรกก็จะเป็นสุ่มไก่ตันราคาหนึ่งบาทเอ้ยออกจริงหรือเปล่าวะได้จริงหรือเปล่าแล้วก็อีกเว็บหนึ่งราคาหลักร้อยคือแบบ สุ่มปุ๊บได้เลยเออสุ่มปุ๊บได้เลยมาเรามาดูกันดีกว่านะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเว็บแรกก็จะเป็นเว็บ ยู เอ็กซ์ วัน Shop นะครับมีน้องส่งมาให้พี่นะครับพี่ก็เลยมามาจัดให้เลยเขามีไก่ตันราคาหนึ่งบาทนะครับดูมีทั้งเสื้อคลุมดาบโยรุนะครับดาบคู่โอเด้งนะครับผมดูดิมีทั้งหมัดโอ้โหหมัดโคตรเยอะเลยราคาหนึ่งบาทนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านพวกอ่าพวกผลต่างๆนะครับผลโมจิผลเสือนะครับโอ้โห ราคาหนึ่ง point ตอนนี้พี่เติมเครดิตมาสามสิบบาทเรียบร้อยเติมเข้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับมีงบสามสิบบาทให้กับเว็บนี้ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับถ้าได้พี่แจกเลยนะครับย้ำว่าถ้าได้รหัสนี้พี่แจกเลยอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อในเกมไว้ด้วยนะเพื่อพี่จะสุ่มแจก Robux กันเองมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะเพื่อการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวพี่จะไปทีละ <coughs> ห้าแล้วกันนะครับทีละห้าอ่าห้าสุ่มแล้วกันไปกดตกลงครับผม เอาเติมแล้วมันต้องต้องต้องรีหน้าเว็บก่อนหรือเปล่ามาห้ากล่องมาห้ากล่องแรก อุ้ยทำไมลุ้นจังวะ มาฟึบ โอ้โห เกลือยาวเลยก่อนหน้านี้พี่ก็สุ่มมานะนี่นี่เห็นไหมพี่ก็สุ่มมาเหมือนกันนะเออโอ้โห เกลือเน้นๆ อืมห้าบาทแรกมา มาต่อที่อีกห้าครับไปมาฟึบ ขอให้ได้ขอให้โดน เกลือ หมดไปสิบเครดิตละมาเราเหลือยี่สิบเครดิตไม่เป็นไรไปต่อครับ มาเราสุ่มอีกห้าแล้วกันไปทีละห้าเลยแบบรัวๆอะไรทีละห้าทีละห้าเครดิต เอาโอ้โหมันต้องรีโอเคมาไปทีละห้า ฟึบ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 ไป มา สักทีเถอะเออ มันไม่ออกเลยอ่ะใครสุ่มเว็บนี้ออกแล้วบอกด้วยนะครับผมพี่สุ่มมาหลายบาทแล้วนะ มาไปต่ออีกห้าชีวิตนี้ต้องสู้ไป ไป มา เฮ้ยได้ได้สักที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 หมดไปกี่บาทวะหมดไปกี่บาทเดี๋ยวพี่ไล่ดูก่อนวันนี้วันที่ยี่สิบหก ห้าสิบยี่สิบยี่สิบห้า เกือบหมดโอ้โห ยี่สิบห้าเครดิตออกเลยมาเรามาดูรหัสนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับนี้มีผลมืดตื่นด้วยนะครับโอ้โหรหัสไก่ตันหนึ่งบาทดูดิเนี่ย มีผลมืดตื่นมีเงินเบลีสิบเอ็ดล้านนะครับเลเวลตันนะครับโอ้โห เรามาดูผลกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะพวกไอเทมต่างๆนะครับก็จะมีพวกดาบยามะนะครับนี่หลักๆนะที่เป็นของดีนะครับผมนี่ปะมีหนังสต๊งหนังสติ๊กผ้าคลุมนะครับผมมีผลเอ่อผลได้นะครับผมดูก็มีประมาณนี้นะครับโอ้โห ทำไมได้น้อยจังอ่ะผลอ่ะ เออผลได้น้อยไปนะโอเคแต่ว่าเราได้ผลตื่นมาก็ถือว่าโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาต สุ่มผลหน่อยละกันนะครับเผื่อแบบ ได้ผลดีจะได้ใส่รหัสไว้แจกน้องๆเลยนะครับผมเนาะอย่าลืมกดไลค์ช่วยกันด้วยนะครับรหัสนี้พี่จะไม่เปลี่ยนรหัสผ่านนะเองดูรหัสเมื่อกี้เห็นปุ๊บก็เอาไปได้เลยนะนะครับก็เอาไปไปเปลี่ยนรหัสได้เลยนะครับมันซื้อได้ไหมเนี่ย ฟึบ อ๋อเพิ่งสุ่มไปหรือเปล่าวะ อ๋อนี่ไง สุ่มไปแล้วลืมลืมโอ้โหได้ผลกิโล หัวจะปวด เก็บได้ปะโอ้โหเก็บได้ด้วยโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บแรกทีนี้เรามาดูเว็บที่สองกันดีกว่าจะเป็นเว็บไหนไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเว็บที่สองมาแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี หลักร้อยนะครับเห็นว่าเว็บนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้ลดสามร้อยห้าสิบโอ้โหรีบๆมานะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดมีแปดสิบสามชิ้นเท่านั้นมีแปด อ่า แปดสิบสามรหัสเท่านั้นข้อดีคืออะไรข้อดีถ้าเราซื้อสินค้าเนี่ยก็คือเราจะได้รหัสโมจิตื่นเลย ซื้อปุ๊บได้โมจิตื่นทันทีนะครับรหัสนี้คือแบบได้แน่นอนแต่ว่าพวกดาบอ่าพวกดาบคู่โอเด้งพวกเคียวพวกกีตาร์พวกหมัดต้องสุ่มข้างในนะครับแต่ว่าได้แน่นอนคือโมจิตื่นเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูเลยนะครับแต่น้องๆถ้ากดเข้าเว็บมาแล้วเนี่ยลิงก์เว็บจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับถ้าเข้ามาแล้วให้เราอยู่หน้าแรกแบบนี้ใช่ไหมนะครับให้เราไปที่ดูเมนูทั้งหมดก่อนนะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับกดที่เติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ซองอั่งเปานะครับแล้วก็เติมเงินเข้าในเว็บให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะง่ายๆนะครับกดที่แอป True Money Wallet นะครับแล้วก็โอนเงินเป็นซองของขวัญอั่งเปานะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับใครซื้อเท่าไหร่เมื่อกี้ราคามันสามร้อยห้าสิบใช่ไหมเราก็เติมไปสามร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็เอาลิงก์เนี่ยมาใส่ตรงนี้อ่าน้องๆก็น่าจะเติมเป็นนะครับเขามีวิธีสอนอยู่นะครับนี่ไหมวิธีสอนเติมนะครับแล้วก็ใส่ลิงก์ไปเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับนี่มาดูนี่เรียบร้อยพี่เติมมา หนึ่งพัน เลยนะครับทีนี้ทำยังไงต่อให้เรากดไปที่ดูสินค้าและบริการตรงนี้นะครับแล้วก็บริการจำหน่าย ไอ ดี Roblox กดเข้าไปเลยนะครับก็จะมี ไอ ดี ไก่ตันตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับนี้มาแล้วนะก็จะมีสามรายการด้วยกันนะครับมีราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ย้ำว่าถ้าซื้อปุ๊บเราได้รหัสไก่ตันเลยนะครับแต่ว่าพวกสุ่มเขาจะเขียนบอกอยู่นะครับข้างในไหมเขียนว่าสุ่มว่าสุ่มเห็นไหมนะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งนะครับรหัสนี้คือซื้อปุ๊บได้รหัสคู่โอเด้งเลยนะครับ วี หนึ่ง นะครับแล้วก็โมจิตื่นนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาจัดไก่ตันโมจิตื่นนะครับเรามา วี เอส กันว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับแต่ว่าพี่ว่าเว็บนี้น่าจะโอเคเพราะว่าซื้อปุ๊บได้เลยไม่ต้องไปลุ้นดวงนะครับแต่ว่าต้องลุ้นพวก ดาบคู่โอเด้งพวกเคียวอะไรเงี้ยมากดซื้อไปเลยเครดิตเข้าปุ๊บเราก็กดซื้อตรงข้างล่างตรงนี้เห็นไหม ซื้อสินค้าปุ๊บ นะเขาก็ถามว่าแน่ใจหรือเปล่าที่จะซื้อสินค้านะครับผมการซื้อสินค้าหรือ ไอ ดี มีประกันหนึ่งวันนะครับ ไอ ดี หรือสินค้ามีปัญหากรุณาแจ้งทักเพจได้เลยนะครับลิงก์เพจก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาแล้วกดซื้อไปเลยซื้อปุ๊บได้รหัสปั๊บเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยรหัสมาเป็นที่เรียบร้อยรหัสไก่ตันโมจิตื่นตึงๆนะครับผมมาเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับรหัสนี้เดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่ให้ดูเลยนะครับผมมาแล้วนะครับนี่พี่เข้ารหัสมาเรียบร้อยนะครับสำหรับราคาหลักร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรหัสไก่ตันโมจิตื่น ทุก skill โอ้โหของจริงครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูเลยครับนี่โมจิตื่นทุก skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill Z X C วี F นะครับโอ้โหมาทุก skill เลยดูดิโอ้โห อันนี้ skill โมจิตื่นตึงๆนะพี่บอกเลยแนะนำเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนเว็บไก่ตันราคาหนึ่งบาทเนี่ยพี่ไม่แปะให้ละกันนะครับไปหาเองเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายพี่นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์เว็บนะครับราคาหลักร้อยไว้ให้ละกันนะครับนี่เลยเงินเบลีห้าสิบแปดล้านเวลตันนะครับส่วน item เรามาดู item กันดีกว่านะครับนานไงว่าและมีดาบคู่โอเด้ง mastery หกร้อยว้ายเวอร์นะครับมีเคียว mastery หกร้อยเหมือนกันพวกดาบมีดาบไซบงไซเบอร์ดาบยามะเยอะจัด คุ้มไม่คุ้มดูเอาครับคุ้มไม่คุ้มดูเอาครับ สามร้อยห้าสิบบาทเราแบบไม่ต้องกังวลเฮ้ยจะได้โมจิตื่นหรือเปล่าอันนี้ได้จริงครับคือได้แบบโมจิตื่นเลยสุ่มปุ๊บได้โมจิตื่นเลยตามที่พี่รีวิวเลยนะดูมีดาบคู่โอเด้งมีเคียวนะครับไซเบอร์นะครับดาบยามะนะครับผ้าคลุมนะครับผมพวกผลก็มีนะผลได้ผลพระว้ย ผลพระก็มีดูดิผลสั้นผลประตูแมกมานะครับบาเลียนะครับโอ้โหดู โหเยอะจัดเยอะจริง โห นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรหัสไก่ตันราคาหลักร้อยสามร้อยกว่าบาทนะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับรีบๆไปตำกันนะครับเดี๋ยวจะ หมดก่อนนะครับในสต็อกมีแค่แปดสิบกว่าอันเองนะนะครับพี่บอกเลยว่าวันนี้น่าจะหมดนะถ้าเองช้านะครับเพราะว่า ของออกไวมากสำหรับเว็บนี้พี่บอกเลยของออกไวมากนะครับถ้าพี่ไปสุ่มไม่ทันนี่พี่ก็อดเหมือนกันนะเนี่ยนะครับอดรีวิวเลยนะพี่บอกเลยเป็นโมจิตื่นทุก skill เลยนะครับพี่ชอบ เนี่ยชอบตรงเนี้ยชอบตรงเนี้ยชอบดาบคู่โอเด้ง mastery หกร้อยอ่ะดูดิอ่ะเดี๋ยวพี่สวมใส่ดูเลยเนี่ย mastery หกร้อยครับเกือบตันครับผมแล้วก็เคียว mastery หกร้อยเหมือนกัน โอ้โหเวอร์ดู เคียว mastery หกร้อยไม่ธรรมดานะครับพี่บอกเลยรหัสนี้ นะครับใครอยากได้แบบนี้เข้าเว็บไปซื้อได้เลยนะครับย้ำว่าซื้อนะพวกเคียวพวกดาบคู่โอเด้งก็คือต้องสุ่มในรหัสแต่ว่าได้รหัสไก่ตันโมจิตื่นทุก skill แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มา พิสูจน์กันนะครับรหัสไก่ตันหนึ่งบาทนะครับพี่ก็หมดไปยี่สิบห้า point หรือยี่สิบห้าบาทนะครับผมเนาะพี่ก็ได้รหัสไก่ตันมาแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่เลเวลตันนะครับถ้าส่วนใหญ่นะมีแต่เลเวลตันแล้วก็เงินเบลีเฉยแต่ถ้า ตัดมาที่ รหัสไก่ตันโมจิตื่นราคาสามร้อยกว่าบาทพี่ซื้อโอ้โหคือบอก คุ้มมากได้ทั้งดาบ mastery หกร้อยนะครับดาบคู่เด้ง mastery หกร้อยแล้วก็เคียว mastery หกร้อยโอ้โหแถมยังมีหมัดมงหมัดโอ้โห คุ้มมากเอาจริงคุ้มนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Robux พี่นะครับแจก Robux ฟรีๆในกลุ่มนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวคอนเทนต์แบบนี้จะมาเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ